โอ้ โอ
สวัส้ดีค่ะ
<laughs> โอ้ เจทำอย่างเนาะยามเช้านี่เนาะ
ไป
ทำไอทำอะไรให้ผอกินเนาะนี่ เปลี่ยนชื่อใหม่เหอะผอไม่ต้องตั้งหรอก
เขาตั้งของเขาเองไม่มีใครตั้งให้
ใช่ไหม
เออ
ใครเป็นคนตั้ง
เขาตั้งของเขาเองเหรอ
หัวหน้าจุ้ยนะ ไปอ้าวผอแปลว่าอะไร <laughs> โอ้โหไม่ได้ไปสัมภาษณ์หัวหน้าจุ้ยเลยเมื่อวานนี่หัวแตกหรือเปล่า <laughs> ผอผอ นี่ครับตอนเช้าก็ กับข้าวเช้าหรือว่ากับข้าวเที่ยงไง
เที่ยง
อ๋อต้มไว้เลยใช่ไหม
ต้มเอาไว้ฉันก็รีบไปทำงานเพราะฉันให้น้องอาร์ตเขาฉีกตัวให้แล้ว
อืมแบบว่าต้มไว้ให้มันเปื่อย
เออตุ๋นไว้นี่แหละ ไป
ตีนหมูครับ วันนี้กินตีนครับ โอ้เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับวันนี้ก็ ไปธุระต่อ
ไปเถิดทั้งคู่
ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับ อ้าวมาดูเมียผอทำอะไรให้ผอกินยำเที่ยง นี่มีการบอกเมื่อวานนี้ว่าจะไม่ทำให้อะไรให้เขากิน คือเก๋า ทิ้งเขาไม่ได้ดอกเจ้า <laughs> แม่นว่า <laughs> พูดไปจังสั้นละ
เอา ว่าหนาแล้วหมดอีกเอ๊ะ
เอ๊ะ เมื่อวานนี้ก็ผอเกือบหัวแตกครับ <laughs> ถ้าอยากรู้ว่าผอมีปัญหาอะไรไปดูคลิปชายบ้านนาได้ครับผม <laughs> พอลงไม่เกี่ยวเด้อ <laughs> วันนี้ก็ต้มน้ำแต่ต้มทิ้งไว้ให้มันเปื่อยครับอู้นี่ครับ ใส่เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก โอ้โหนี่ครับแบบธรรมชาติมากครับเตาถ่านครับ แล้วสี่ตัวถ้าถ่านหมดนี่จะทำไง
โอ้ยฉันกะเวลาได้
อ๋อกะไว้เวลาเป๊ะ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 เลยใช่ไหม
กะเวลาของฉัน
อืม
ถ้าถามมันหมดฉันก็จะมา
อืม โอ้โหวันนี้พอเรานี่ได้กินของดีครับผม กว่าจะได้กินนี่ยากนะเนี่ยกว่าจะต้มให้มันเปื่อย ใช่ไหม เชื่อว่าจัดจ้านครับเมื่อกี้ก็โดนผอ รับด้วยโคลนไปแล้ว แต่ผมว่าวันนี้ผมจะไม่เข้าใกล้ครับเพราะผมไป อ่าโรงพยาบาลต่อ <laughs> ผมจะไม่เข้าใกล้ครับ
จะไปจีบหมอ
จะไปจีบหมอ โอ้ ชายบ้านนาเนิบเนิบโดนหกล้อแปดลุมหนึ่งแล้วนั่นนะ อุ้ย อุ้ย
น้ำมะนาวร้อน
ในถามเจก่อนผอนี่แปลมาว่าอะไรครับผอแปลว่าอะไรแล้วคุณนายจะได้ดูคลิปบอกไอ้นี่มันจุดไฟอีกแล้ว
ผู้อำนวยการสระ
ใช่ไหม
แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยผู้อำนวยการสระ
อ้าวมันต้องเป็นผอสอตัวนั้น
ไม่ใช่ผอเนี่ยผู้อำนวยการสระ
เหรอ อืม
กี่สระแล้วอ่ะสี่สระห้าสระแล้ว
ปีนี้สี่สายเออแต่สายสิบผมผ่านมาเมื่อกี้เจ๊
สวยไหม
อย่าง work เลย
สวยใช่ไหม
เขาตั้งขายของแล้วนะ
ไอ้ตรงที่เราเทข้างหน้าข้างทางเหรอ
เออหน้าถนนนะตั้งแถวยาวเลย
เขาทำ เขาทำที่ทำเลขายของ
เออ
เว้ย
อู้อย่างดีอ่ะ
เราต้องไป ไปดูผลงานของเรา
เออ
ขนาดสระบ้านละหอก็ยังว่าสวยเลยพอน้ำเต็มนั้นน้ำเต็มยัง
เออ อย่าง
น้ำยังไม่เต็ม
น้ำมินนิดเดียวเอง
เอ้ยมันน่าจะอ๋อหรืออยู่นั่นมันฝนไม่ค่อยตกหรอ
ฝนมันตกมันตกแป๊บเดียวมันตกปุ๊บแล้วมันก็ผ่านไปอย่างงี้นะเออ
อ๋อแล้วมันก็ซึมลงไปหมดละ
แล้วมันก็ซึม โอ้ทำเลขายของเขาโคตรดีเลยเนาะ
ที่ไหน
โอ้เจ๊
อ๋อเพราะว่าตรงนั้นรถสิบล้อเวลารถอ้อยมันวิ่ง
เออเขาทำแถวยาวเลยไหม
เพื่อที่จอดรถไว้ด้วย
เออ ทำแถวยาวเลยทำเกือบติดเออคูสาโอ้ยังมอเจาะเลยอ่ะ
แต่มันจะไม่มีบันไดลงสระตัวนั้น
เออ
มันจะผิดล็อกแค่ตรงที่มันไม่มีบันไดลงสระไง
อืม
สระลูกนั้นก็ลึกอยู่เด้
โอ้เห็นมาโอ้โหที่แรกที่แรกผมนึกเห็นเขาขนไม้ยูคามาเขาจะทำอะไรเนาะ
ถ้ามัน ถ้า slope สองอ่ะจะสวย
เนาะ
ทำ
เป็นสองพักอ่ะ
สองภาค เป๊ะตัวนั้นอ่ะพอหน้ายังบอกเลยว่าถ้าเขาทำ สองชั้นอ่ะสวยมากว่า
อืม
เพราะว่ามันมีพื้นที่เบี่ยงดินให้เราได้เหลือเฟือเลย
อืม อืม เนี่ยไปดูมาวันนี้ก็จะเสร็จแล้วอ่ะเขาตีหมดแล้วอ้อมหมดแล้ว เตรียมเตรียมถัก จะเกียมขายแล้วอ่ะ เป็นแถวยาวเลยอ่ะยาวได้ฝั่งทางสี่แยกมานี่
แล้วเราต้องไปอุดหนุนตรงสระของที่เราไปโชว์ผลงานไว้
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไรมั่งนะ
โอ้ย
ผมว่าน่าจะเยอะยังไงต้องมีอาหารตามสั่งเชื่อเจเชื่อผมไหม
มี ยังไงก็ต้องมีแหละ ไม่มีไม่ได้หรอกไม่มีถือว่าพลาด
อืมแม่งทำเลอย่างดีอะเจ๊ถ้าผมว่าถ้าเสร็จผมจะไป นั้นสักหน่อย
ไปอะไร
รีวิว
ไปรีวิวสระเราใช่ไหม
เออรีวิวเสร็จแล้ว
ว่าอย่างน้อยเราทำมันก็เกิดประโยชน์
ใช่
อะไรเนี่ยบอกหัวหน้ายัง
อย่างดีอะ ฮะ
บอกหัวหน้ายัง
ยัง
ก็ยังเหลือ
เพิ่งบอกเจ๊คนแรกเลยนะ
อ๋อเหรอ
อีหลี
ก็ระหว่าง
แรกก็วันแรกผมผ่านเอ๊ะเขาขนไม้ยูคามาทำอะไรเนาะกองเป็นกองเป็นตับเลยนะ
อืม
มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นเขาตีโอ้โหสงสัยว่าเขาทำจะทำที่ขายของแน่นอนเลยแต่แท้อีหลี
เปะปังเลยใช่ไหม
อืม
อุ้ย มัน
ตรงนั้นที่มันก็เสมอถนนด้วยเนาะ
ถูกเพราะว่าเราเอาดินให้เสมอเลย
ปรับไว้อ่ะ เออ ได้ทำเลพอดีเลย
เออตอนตอนตอนที่พวกเรา พูดกันไว้ว่าถ้าที่ตรงเนี้ยเขาทำเป็นที่
ขายของ
ขายของอ่ะจะสวยมากเพราะว่า
อืม
ล้อล้อมันจะวิ่งผ่านเนาะช่วงนั้น
พอรถอ้อยมันวิ่งผ่านเส้นนั้นแหละ
ใช่ทีมงานรถอ้อยอ่ะมันไม่มีที่กินเลยเด้
อืม ใช่
แถวนั้นแทบจะไม่มีเลยที่
ไม่มีเลยเด้ ตอนเนี้ยไม่มีเลย
มันมี อ้าวแล้วอยู่ตรงไหนแถวแถวมันมามีอยู่ตรงหนึ่งร้านอยู่ตรงนี้ดิ
เอาเขาทำถนนใครจะกระลงไปแล้ว
โอ้เออ
เขาทำสี่เลนเนาะ
อ้าวเขาทำถึงไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ถึงสายเจ็ดแล้ว
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าไอ้ร้านค้าตรงนั้นมันจะอยู่ตรงสายเจ็ด
จะถึงสายแปดแล้ว อืม
อืม ว้าว
แต่นี่เส้นนั้นก็เดี๋ยวก็เจริญแล้ว
คน คนงามคนนั้น
เพราะ พอสายสองนี่เขาติดเสาไฟฟ้าดิ ตั้งเสาไฟฟ้าไปเลยดิถนนสี่เลนอ่ะ
เนาะ
อืม
จากบ้านเตี้ยไปน่ะ
ใช่
ว้าว สวยนะ
เขาดูว่าแถวอีกสักพักแถวตรงนั้นน่ะเจริญแน่นอน
แน่นอน
อืม
ว้า น่ะงานเดือดแท้เฮ้ยไปเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวนี้
ดูเตี้ยให้ตังมาบอกขอร้อยหนึ่งให้ตังมา
มันไปโชด
ปลาชดไม่อร่อยได้กินปลาช่อนน่ะ
ฮะ เตี้ยมันไปโชด
ใช่ไหม
เตี้ยเอ้ยเตี้ยเอ็งอย่าไปชอบเอ็งแบบนี้นะมันไม่ชอบนะที่ให้มาเยอะน่ะ เอ็งอย่าไปให้มันเยอะเด้อ
มันซิมูด <laughs> โอ้
โอ้ยจะรีบขายกาแฟมันได้เตี้ย
เมื่อวานนี้โดนหัวหน้าเสื้อไหมคลิปเมื่อวานเนี้ยคนดูสี่พันแล้ว
อะไร
คลิปที่โดน
โอ้ย โมโหให้ ฉันเป็นคนที่กลัวกับการเป็นเชื้อโรคอะไรพวกนี้
ใช่ไหม
อันตรายเนาะ
เหล้าขาว
บอส
ห่วยนึกว่ากินเหล้าขาวแต่เช้า
เต็มร้อยกินได้ทีละครึ่ง กินเยอะไม่ได้ดอก
ใช่ไหมแต่ใจสั่น
อุ้ยเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้วครับ
เมนูวันนี้นำเสนอ
ตีนงัวเฮ้ยไม่ใช่ ตีนหมู
ช่วงนี้หัวหน้าไม่กินดอกง่วนหรอก
อืมนะ
นางไม่กิน
แบบอันตรายเนาะ
นางไม่กินเลย ปกตินางมาแบบนี้โอ้ย
ไม่เหลือจุ
จุพี่น้องจุจุ มีสานี้แหละค่ะ จุไม่ได้สักนิดเลย
เนาะสิบสองผมยังไปซื้อมาจุอยู่เลยเนาะ
ไม่อยู่นี่นะ
บอสายสิบสอง
เอออยู่นั่นมันได้
คืออยู่สายสิบสองโลกมันยังไม่
ยัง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 
นี่เนาะ
แล้วพอมาสระลูกนี้หัวหน้าว่าโอ้โห เอาเอา
อันตรายดิเนาะ
เอาว่าแต่ดู
มีความเสี่ยงสูงครับเนื้อ
แม่นอยู่เฮากับเข้าใจอยู่ว่าคนขายเขาก็หาของมาดีนะแต่เราอ่ะเป็นคนที่คิดไปก่อนอย่างว่า
ใช่ เราต้องปลอดภัยของเราก่อน
แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะ
อืม
เราเนี่ย เพราะ
เชื่อไหมผมรีบมาถ่ายคลิปอะเจ๊เชื่อไหมผมเหยียบรถจากดงรักมาเนี่ยสิบนาทีอะ
เพราะว่า มันก็เหยียบไปเอง
ก็มาแค่ร้อยเดียว
โอ้ ร้อยเดียวของเองกับร้อยเดียวของเจ๊พึ่งมันไม่เหมือนกัน เราไปหาซีไหว้ปนันเลยเลยลูกยังน้อย
คร
ยังัสาวเลย
บ ครับ
ต้องบอกไปรัวนะฟังด้วยนะว่าแม่นขับซื้อๆโอ้เคขับซื้อๆนี่อีโตลำหัว
ครับ <laughs>
เดี๋ยวเหอะ
ครับ
จะได้ไม่ได้อีกกว่าจะได้เกิดตั้งปีตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดตั้งกี่รอบอะกว่าจะได้เป็นคนอะ
ใช่ไหม
เออ ฟังยายยายพูดไว้สิ
ครับ
เกิดมาเป็นคนงั้นเขาจะว่าคนเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐ
อืม
รู้ผิดรู้ชอบรู้ถูกต้อง
อืม
ใจบอ
ครับ
เออ ธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใส
ครับธรรมะวันละนิด วันละคำครับ
วันละนิด ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้รถหกล้อนี่สบายครับไม่ค่อยได้แทรกกระบะครับเจอดินแห้งแล้ว
แป้งเหรอ
แห้งนั่นนะดูอะแห้งดิ ไม่เปียกดิ ดูอะ นั่นน่ะ ปุ้ยอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็เสร็จงานขนดินแล้วจ้า เอฟ ซี เอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิได้ อัน เบิ่งการแสดงของหัวหน้าจรวยกับ พี่ชายบินเดียวเลยจ้า
โอ้
เฮาก็สิเบิดหน้าที่แล้ว
หมดหน้าที่ก็มาคือเก๋า
เฮาก็สิเบิดหน้าที่ดี
นะครับโอเค
เบิดหน้าที่ดอกก็ต้องห่อเขามาเฮ็ดให้เขากินคือเก่า
อืมก็บอกว่ามาคือเก๋า
เออ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ